สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 16 Apple ทำการอัปเดตครั้งใหญ่ให้กับแอปรูปภาพหรือ Photos ทำให้การใช้งานง่ายขึ้น สนุกขึ้น น่าใช้ขึ้นมากๆเลยครับ หนึ่งในนั้นที่ทำให้การปรับแต่งภาพง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นคือ จากนี้ไปเราสามารถ Copy การปรับแต่งในส่วนของโทนสี ความสว่าง ไฮไลท์ เงา ความต่างระดับสีและอื่นๆ จากรูปหรือวิดีโอใดๆ ไปใช้กับรูปหรือวิดีโออื่นๆได้ทันทีในแบบที่ง่ายสุดๆ ไม่ต้องมาปรับแต่งเองทีละรูปหรือทีละวิดีโอให้ยุ่งยาก ชอบสไตล์การปรับแต่งของรูปหรือวิดีโอไหน เอาไปใช้กับรูปอื่นๆที่ต้องการได้ทันทีครับ เช่น การเพิ่มความสว่าง ความสดของสี หรือปรับทุกรูปให้เป็น Grayscale ให้เป็นภาพขาวดำได้ทันที ในแบบที่แตะทีเดียวปรับได้ทุกรูปให้เราทันที ฟีเจอร์ดีๆ แต่มีวิธีใช้สุดง่ายแบบนี้ ไปดูกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ เราไปเริ่มกันที่การ Copy การปรับแต่งรูปภาพกันก่อนครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา จากนั้นเปิดเลือกภาพจากอัลบั้มใดๆก็ได้ แล้วแตะแก้ไขเพื่อทำการปรับแต่งโทนสีต่างๆในภาพ อยากให้ภาพมีโทนสีอุ่น สีสด สีละมุน หรือมีโทนสีแบบใดปรับแต่งได้เลยครับ ในคลิปนี้ผมจะปรับแต่งคร่าวๆเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ในการใช้งานจริงเพื่อนๆปรับแต่งได้เต็มที่ตามต้องการเลยครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ Copy หรือคัดลอกการปรับแต่งที่ได้นี้ ไปใช้กับรูปอื่นๆได้สองวิธีครับ วิธีแรก ในหน้าจอการปรับแต่งนี้ ให้แตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกคำสั่งคัดลอกการแก้ไข เพื่อ Copy การปรับแต่งนี้เพื่อจะนำไปใช้กับรูปอื่นๆได้ทันทีครับ วิธีที่สอง วิธีนี้สะดวกมาก และใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ในหน้าจอการปรับแต่งนี้ให้แตะเสร็จสิ้นเพื่อปิดการปรับแต่ง หลังจากนี้เมื่อไหร่ที่เราอยากใช้การปรับแต่งของรูปนี้กับรูปอื่นๆ ก็เปิดแอปรูปภาพแล้วเปิดรูปนี้ขึ้นมา แตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคัดลอกการแก้ไข เพื่อจะนำไปใช้กับรูปอื่นๆได้ทันทีครับ เมื่อ Copy การปรับแต่งคัดลอกการแก้ไขแล้ว วิธีการนำไปใช้กับรูปอื่นๆ ก็ง่ายมากครับ ให้เพื่อนๆเปิดรูปที่ต้องการขึ้นมา จากนั้นวางการปรับแต่งเข้าไป ซึ่งทำได้ง่ายๆสองวิธีเช่นกันครับ วิธีแรกในการวางการแก้ไข ให้แตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ รูปจะถูกปรับแต่งตามการตั้งค่าที่เรา Copy มาโดยอัตโนมัติทันทีครับ ง่ายๆ รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องไปปรับแต่งเองให้เสียเวลา แต่ในกรณีที่เพื่อนๆได้ผลลัพธ์ที่ไม่ถูกใจ อยากจะยกเลิกกลับเป็นรูปภาพต้นฉบับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่มเมนูรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแปลงกลับเป็นต้นฉบับ เราก็จะได้รูปต้นฉบับกลับคืนมาได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เช่นกันครับ เราไปดูวิธีที่สองในการวางการแก้ไขกันครับ วิธีนี้ในขณะที่เราแตะคำสั่งแก้ไข เพื่อปรับแต่งแก้ไขภาพใดๆ เราสามารถแตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในกรอบที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เพื่อวางรูปแบบการปรับแต่งที่เรา Copy มาได้ทันที ดีต่อใจใช้งานง่าย สะดวกแบบไหนเลือกใช้กันได้เลยครับ นอกเหนือจากการ Copy การแก้ไขไปใช้กับรูปใดๆแล้ว เพื่อนๆยังสามารถนำไปใช้กับหลายๆรูปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆ ให้เพื่อนๆเปิดอัลบั้มภาพใดๆ แล้วแตะคำสั่งเลือกด้านบน จากนั้นแตะเลือกรูปต่างๆที่ต้องการแก้ไข หรือจะแตะเลือกทั้งหมดเพื่อเลือกรูปทั้งหมดก็ยังได้ครับ จากนั้นแตะปุ่มรูปจุดสามจุด ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เพื่อปรับแต่งรูปภาพทั้งหมดที่เราเลือกพร้อมกันโดยอัตโนมัติได้เลยครับ ถ้าปรับแต่งแล้วไม่ถูกใจต้องการยกเลิกหลายๆรูปกลับเป็นต้นฉบับ ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกันครับ ด้วยการแตะคำสั่งเลือก แล้วแตะเลือกรูปที่ต้องการยกเลิก จากนั้นแตะปุ่มรูปจุดสามจุด ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกแปลงกลับเป็นต้นฉบับง่ายๆแบบนี้เลยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ การคัดลอกการปรับแต่งรูปใดๆ ไปใช้กับรูปอื่นๆ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ทำได้อย่างรวดเร็ว ปรับแต่งได้ทันใจใน iOS 16 ใหม่ล่าสุดครับ จากรูปเราไปดูกันต่อที่วิดีโอ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆกัน ให้เพื่อนๆเปิดแอปรูปภาพขึ้นมา จากนั้นเปิดเลือกวิดีโอที่ต้องการปรับแต่ง แล้วแตะแก้ไข เพื่อทำการปรับแต่งโทนสีต่างๆในภาพ อยากให้ภาพมีโทนสีอุ่น สีสด สีละมุน แบบไหน ปรับแต่งได้ตามใจต้องการเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะปรับแต่งคร่าวๆเพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ด้วยการปรับแต่งโทนสีของวิดีโอให้เป็นขาวดำ ในการใช้งานจริง เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้เต็มที่ตามต้องการเลยนะครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ Copy หรือคัดลอกการปรับแต่งนี้ไปใช้กับวิดีโออื่นๆได้สองวิธีครับ วิธีแรกในหน้าจอการปรับแต่งนี้ ให้แตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกคำสั่งคัดลอกการแก้ไข เพื่อ Copy การปรับแต่งนี้เพื่อจะนำไปใช้กับวิดีโออื่นๆได้ทันทีครับ วิธีที่สอง วิธีนี้สะดวกมากๆ และใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ในหน้าจอการปรับแต่งนี้ให้แตะเสร็จสิ้นเพื่อปิดการปรับแต่ง จากนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากใช้การปรับแต่งของวิดีโอนี้กับวิดีโออื่นเมื่อไหร่ ก็เปิดวิดีโอนี้ขึ้นมา แตะปุ่มเมนูรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคัดลอกการแก้ไข เพื่อจะนำไปใช้กับวิดีโออื่นได้ทันทีครับ เมื่อ Copy การปรับแต่งวิดีโอแล้วต้องการนำการปรับแต่งนี้ไปใช้กับวิดีโอไหน ให้เปิดวิดีโอนั้นขึ้นมาเพื่อวางการปรับแต่งเข้าไปได้ง่ายๆสองวิธีเช่นกันครับ วิธีแรกในการวางการแก้ไข ให้แตะปุ่มรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เท่านี้ก็เรียบร้อย วิดีโอจะถูกปรับแต่งให้กับเราโดยอัตโนมัติเลยครับ ถ้าปรับแต่งแล้วได้ผลลัพธ์ที่ไม่ถูกใจ อยากจะยกเลิกกลับเป็นต้นฉบับก่อนปรับแต่ง ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการแตะเมนูรูปจุดสามจุดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแปลงกลับเป็นต้นฉบับ เราก็จะได้รูปต้นฉบับกลับคืนมาทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปดูวิธีที่สองในการแก้ไขกันครับ วิธีนี้ในขณะที่เราแตะคำสั่งแก้ไข เพื่อปรับแต่งแก้ไขวิดีโอใดๆ เราสามารถแตะปุ่มเมนูรูปจุดสามจุดด้านบน ในกรอบที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เพื่อวางรูปแบบการปรับแต่งได้ง่ายๆทันที สะดวกแบบไหนเลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่นเลยครับ นอกเหนือจากการ ก๊อบปี้ การแก้ไขไปใช้กับวิดีโอใดๆแล้ว เพื่อนๆยังสามารถนำไปใช้กับหลายๆวิดีโอพร้อมกันได้ด้วยนะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆ ในแอปรูปภาพให้แตะเปิดอัลบั้มใดๆที่มีวิดีโอที่ต้องการปรับแต่ง จากนั้นแตะคำสั่งเลือกด้านบน แล้วแตะเลือกวิดีโอที่ต้องการปรับแต่งได้เลยครับ ถ้าต้องการเลือกวิดีโอทั้งหมดก็สามารถทำได้ด้วยการแตะคำสั่งเลือกทั้งหมด เพื่อเลือกวิดีโอทั้งหมดในอัลบั้มนี้ได้เลยครับ จากนั้นแตะปุ่มรูปจุดสามจุดในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะวางการแก้ไข เพื่อปรับแต่งทุกวิดีโอที่เลือกพร้อมกันได้เลย ถ้าวิดีโอมีความยาวมาก หรือเพื่อนๆเลือกหลายๆวิดีโอพร้อมกัน ระยะเวลาที่ใช้ในการปรับแต่งก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นของเครื่องและความเร็วในการประมวลผลของเครื่องครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถปรับแต่งหลายๆวิดีโอพร้อมกันได้ทันที ไม่ต้องมาปรับแต่งทีละวิดีโอให้ยุ่งยากและเสียเวลาอีกต่อไปครับ ถ้าปรับแต่งแล้วผลลัพธ์ที่ได้ไม่ถูกใจต้องการยกเลิกการปรับแต่งวิดีโอกลับเป็นรูปต้นฉบับ ก็สามารถทำได้ครับ ด้วยการแตะคำสั่งเลือกด้านบน แล้วแตะเลือกวิดีโอที่ต้องการยกเลิก จากนั้นแตะปุ่มรูปจุดสามจุด ในเมนูที่แสดงขึ้นมาเลือกแปลงกลับเป็นต้นฉบับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ด้วยคุณสมบัติใหม่ฟีเจอร์ใหม่ที่น่าใช้มากๆ ที่เพิ่มเข้ามาในแอปรูปภาพนี้ จากนี้ไปการปรับแต่งรูปปรับแต่งวิดีโอก็ง่ายขึ้น ใช้เวลาน้อยลง ปรับแต่งได้เร็วขึ้นกว่าเดิม สะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 16 แล้วไปลองไปเล่นไปใช้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ